เห็นเสือ ทายว่าจะมีอำนาจวาสนา หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าฝันว่าถูกเสือกัด ทายว่าจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ถ้าฝันว่าเสือตาย ทายว่าจะหมดเคราะห์หรือหมดศัตรู ที่เจ็บป่วยก็จะหาย ความรัก คนโสด จะได้พบรักกับคนที่อยู่ทางไกล หรือพบรักในต่างแดน คุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคล หรือได้พบคนที่ถูกใจ ถึงขั้นเกิดความรักได้ รักใครชอบใครให้ลุยเลย เพราะช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวังสูง การเงินการงาน จะได้เงินที่มาจากการกู้ยืม และสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ใครที่รอผลการสัมภาษณ์ จะมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาการจ้างงานเกิดขึ้น คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน ย้ายแผนก หรือมีการปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นจากเดิม เลขนำโชค 30 34 349 309 344